ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อนี้เลาะโคกเลาะป่ามานะครับพี่น้อง FC ครับ จะพาพี่น้องเฮามาตามนะครับเพราะว่าก็จ่อมือแล้วนะครับพี่น้อง FC จ่อมือใกล้มือแล้วนะครับ ตามหาเจ้าของตัวเลข89นะครับ รัฐบาลไทยครับพี่น้อง FC ครับแม่นางเงินล้านนะครับพี่น้อง FC ครับตามหา เบื้องทางรถพี่น้อง FC ครับ ทางยากทางง่ายสำได้นะครับทางช่องก็นำตามให้พี่น้องเฮานะครับ เพราะว่า เซียนนาดีมาเยี่ยมนะครับพอ98หรือว่าพอเหลือคนหน้านะครับก็เลย ได้ยิน98ว่านะครับ เรียกของเพิ่นนะครับแตกล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับ89ตรงๆนะครับพี่น้อง FC ก็เลย ที่นำตามให้เรียกให้พี่น้องเฮานะครับแม่นางเงินล้านนะครับ เจ้าแม่เงินล้านนะครับ หรือว่าแม่นางเงินล้านเด้อพี่น้อง FC ครับเบิ่งขนทางรถนำไปหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เอา พี่น้อง FC นะครับจงคอยไปล่อรุ่นเบิ่งนำกันนะครับ เอา ช่วงนี้นำตามทางไปหาแม่นางเงินล้านนำกันนะครับพี่น้อง FC เอามาฮอดแล้วครับพี่น้อง FC ครับนี่หมองเพิ่นอยู่นะครับบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นอยู่ บ้านสวนเพิ่นนะครับพี่น้อง FC แม่นางเงินล้านโอ้ยบ่สะพอหม่องเพิ่นเลขแม่นเนาะ หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาก็ดีครับพี่น้อง FC หม่องเพิ่นอยู่ไหมร่มรื่นดี เอาลงไปหาแม่นางเงินล้านนำกันครับพี่น้อง FC เจ้าของตัวเลข89นะครับงวดที่แล้วนะครับเนาะเอาพี่น้อง FC จะพาพี่น้อง FC เฮานะครับไปเบิ่งนะครับตัวเลขแนวทางนำกันนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่17มกราคม2567นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC นะครับเดินทางลงมาแล้วนะครับ เอาล่อ แม่นางเงินล้านนะครับพี่น้อง FC รอเล่าสักก่อนนะครับเราทำธุระของเราอยู่นะครับ จึงค่อยเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับพี่น้อง FC งวดที่แล้วนะครับ89ตรงๆนะครับพี่น้อง FC แม่นางเงินล้านนะครับ ฉายาของเพิ่นนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้านะครับ อยู่บ้านสวนนะครับ ครับ ร่มรื่นดีนะครับพี่น้อง FC ภูมิเพิ่นก็ดีนะครับ เอาเขาไปหาแม่นางเงินล้านนำกันครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับแม่
ค่ะ
แม่นาง
จ้า
ครับเพิ่งจะมาเห็นนะครับ ตัวจริงเสียงจริง เจ้าของตัวเลข
บน
89นะครับ พี่น้อง FC
10บนมี
ลูกมานะ
แม่ถือหลายปานใดบังหัน
โอ้ยกระถือกับมิแต่ FC ล่ะถือของบ่ได้ซื้อนี่
เจ้ FC โอนเงินมาให้มาซอย
จ้า
ครับโอ้พี่น้อง FC เบิ่งตำราให้แม่นะจนให้ว่าพร้อมคำมันบ่มันพร้อมกำแพงเมืองจีนบ่พี่น้อง
เอา
FC
อันนี้เจ้าได้ทายไปไว้บ่นี่รักมัน
ตำรา บ่แม่เพิ่งจะมาสัมผัสนี่แม่
อืม ตอนนี้เราทายไปเอาไปทิมใส่บ่ โอ้มีนะ
มัก
อืม
คือสดข้ามือกันเลย เอาบัดดีก่อนแม่บัดดีก่อนครับผมบัดดีกัน
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาเป็นได้ของงวดที่แล้วแม่คือได้ยินข่าวว่า
สองงวดแล้วดิ
สองงวดเข้า
เข้า
สองงวดเขาอัน57 58ทั้งล่างทั้งบน
เออได้ยินข่าวนะว่า58เข้า
57 58 เขาเต็มเต็มเลยนี่นะเบิ่งดูนี่
เออ 5885 โอ้ยสองงวดซ้อนแล้วบ่นี่
หลักฐานเก่าก็มีพี่น้อง FC
แมน
เอาเดี๋ยวพี่น้อง FC ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC แอดพึ่งมานะครับ บ่ใกล้บ่ไกลค้อนควงกันถึง แต่บ่ได้มา
แต่ว่าบ่มีเวลามาติ นี่
ครับผม
อืม
โอ้งวดที่แล้วหั่นน่ะ
โอ้นั่นติแม่
อืม
อันนั้นตำราของคุณแม่เด้อหั่นเห็นบ่ครับ <laughs> พูดนะ
57 58
อายะบ่พี่น้องตำราแม่
อัน มันวันเสาร์มันบ่แม่ว่ามันสิออกตัวนี้ก็ได้ปล่อยไป
ครับผม
มันได้เหยียบผิดงวดลงแล้วงวด
ครับผม
วันที่ 30
อย่าผิดแตะวางถือกอยู่
มัน
ว้าโธ่
งวดก้อนหั่นงวดก้อนกะ ตัวใดแม่
เข้าล่างดิ
เข้าล่าง
อืม
อ่ะเข้าสองงวดแล้วพี่น้อง
หมดก้อนเข้าล่าง
FC เอาวันนี้แม่คำนวณเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แม่น
จับคู่เรียบร้อย
เอา เฮ็ดแล้วเขาก็
เฮ็ดแข็งๆให้พี่น้องเลย
พอเลขออกเขาก็สิมาถ่าเอาโลดเนาะก็เฮ็ดไว้นั่นจ้ะ
โอ้ เลขออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บ
เขาบ่เข้าคือเก่าแล้วคุณแม่ว่าซั่นเขาเจ้าเลขวิ่งแหมที่เขาเจ้าเอา
ครับผม
แม่น
วิ่ง เอาเลขวิ่ง
เพิ่นก็ไปประกบกันนะแม่
อืม
แม่น ไปเบิ่งเอาว่าซั่น
ขอแต่ว่าเลข แม่นเป็นหลักนี่
เดี๋ยวเบิ่งเลขสามตัวนี้อย่าว่านะอย่ามาว่าเลขแม่เด้อปู่เรานั่นโทรมามื้อเช้านี่
ครับผม
อัน แม่ออกนางว่าซั่นปู่จ้อยหนองบัวลำพูเด้อนี่ว่าซั่นอีหยังเหรอว่าซั่นอีหยังเหรอปู่ว่าซั่น
โอ้
ในตัวร้ายงวดนี่ว่าซั่นโอ้ยบาดใดก็เหยียบผิดปู่เอ้ยว่าซั่นปู่ปล่อยมาอันล่างนี่ซอยแน่นะบอกแล้ว
อืม ครับ
แล้วได้ว่า นี่ตัวนี้ล่ะแล้วว่านะ
ครับผม เลขสามตัวน่ะ
เลขสามตัวปล่อยหางเดียวสามตัวเลยว่าซั่น
โอ้ให้สามตัวเลยนะ
อืม
<laughs> เออ
โอ
เรียกว่าว่าอั่น้ตัวปะโท
เอานี่
ว่าซั่นสิบ่โศกอยู่บ่ว่าซั่นบ่เคยรู้จักกันกับเราดี เราโทรมามื้อเช้านี่
ครับผม
อืม ตัวใดล่ะแม่
เอา
นี่ล่ะ543นี่
เป็นเลขฝากของคุณแม่เนาะ
เอา 543
จ้า
เรียกปูนบ่นี่
เลขผู้อันนี้เลขผู้หนองบัวลำพูผู้จ้อยหนองบัวลำพู
อืมหนองบัวลำพู ปูจอยหนองบัวลำพู
จ้านี่เพิ่นนั่นเบอร์โทรศัพท์แม่ก็เขียนไว้อยู่นี่
ครับ
543เขียนไว้ไกลๆอย่าเฝ้ามาเข้าหมู่เอาเลขแม่ก่อนแล้วค่อยเขียนเอา
ครับ ครับครับเอาเลขให้แม่ก่อน ครับ
บน9เนาะแม่เนาะ
เด่นบนเก้า
อ่ะ
จ้า
เด่นบนนะครับ
9
อ้าวบน
รอง4
<laughs> เด่นบน9นะครับ
รอง4
อ่ะรอง4เนาะแม่เนาะ นะครับ เอาวันนี้
สองตัว
คุณแม่จับคู่ให้
จ้ะ93
กับ
อืม
นาน 93มาแล้วพี่น้อง FC
94
กับ94
97
97
98ตัวนี้มันออกแล้วเนาะ
98เอาลงรถแม่เพราะว่ามันได้สูตรเนี่ย
ในสูตรอยู่ได้4ตัวตัวกันสาตัวกัน73
98 กันนะแม่เนาะ
ตัวกัน73
อ้าวกันไว้นะพี่น้อง FC
73
กัน73นะครับ
มันนี่ล่างมันนี่
ครับเด่นล่าง
เด่นล่างเด่น4รอง0
เด่นล่าง4รอง0คือมาคือกันนะพี่น้อง FC
เอาคือวางสั่น บนตำราเดียวกันหมดนาย
เออ
<laughs> มานี่อันสองตัว
ครับผม
40
ครับ40
42
42ครับผม
48
48
49
49
ตัวกันไว้ล่างน่ะ16อันนั้นเนี่ยหามันมา
มี กันล่างคือเก่าเนาะแม่เนาะ
16
กันล่าง
มา มันเลขไม่ได้กลับนะคันมากก็คือมา16หล่นนะ
ก็ผม เอาวันนี้แม่เน้นบนให้เนี่ยเพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
เน้นบนบ่เน้นบน48
48
เอ้ย48เนาะเบิ่งดู
48เน้นล่าง
บ่ 48เน้นล่าง49เน้นบน
โอ
โอ้้
<laughs> มาทั้งล่างทั้งบนว่ะ
ครับผมเอาเน้นให้ เอาบัดนี้เลขฝากเลยพี่น้อง FC
เลขฝาก3ตัว
เลขฝากจากหลวงปู่จ่อยหลวงบัวลำพู นะครับ เอาเลขฝากเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมา3ตัวแตกก็ได้พี่น้อง FC
ลองเบิ่งแต่เบาๆแน่
ครับ ถ้าชอบนะครับพี่น้อง
เฮาบ่เคยรู้จักเพิ่นเนาะ
เลขฝากของปู่จ่อยหลวงบัวลำพูฝากกับในคลิปแม่นางกันเมื่อนี้
5 4 3
543เอาตัว43นี่ตัวอันตรายที่สุดพี่น้อง
แม่นบ่
ตัวอันตรายที่สุดนะฮะ
<laughs> แม่นอีหลีน่ะเนาะ
หลักร้อยนี่อาจจะมา5นะครับพี่น้อง
แต่
FC
มาหาเต็มๆอยู่แล้วล่ะ
อ่ะครับผม
เดี๋ยวมันนี่43น่ะแต่ว่า4 4 5นี่มันออกจากเทียวัฒพัดเกิด
4 5 2 ปีเลย
ส
<laughs> มันออกเนาะ
<laughs> ครับ
มันก็บ่แน่แม่คู่มือนี่
โอ้ยบ่แน่จังไหนบูดโพดน้ำจ้ะเห็นบ่เลขแม่อัน
ครับ
258นะงวดที่สามต่ำตึงเนาะบุ้
ว่า
ย
โอ้สามตัวเลยบ่แม่
มาแมนเขาเจ้ามาเอิ้นบอกยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าอันบ่ทันแจ้งนะ
โอ้เขาเจ้า มาไก่ทางมาเอื้อนบอกซื่อๆเนี่ย
มาเอิ้นบอก เอิ้นบอกซื้อข่อยว่าตะหน้าท้องใสเราสิมาเพราะว่าแม่เปลี่ยนผ้าสิไปอาบน้ำไปวัดยามมื้อเช้าบ่ทันแจ้งคักเนาะ
ครับผม
ยายยายว่าซั่น อัน258 ซื้อให้แน่เด้อว่าซั่น
ครับผม ครับผม
258งวด
งวดที่ผ่านมาแล้วมันมาออก 85นะงวดวังหันนะ
โอ้ครับงวดที่ผ่านมา ครับมันออกน้ำกล
งวดนี้มาบอกไปพัน
มึงงวดนี้บ่ทันมาบอก
โอ้งวดนี้มาบอกเลย
จังว่าที่
คันมาบอกส่งข่าวเด้อแม่
โอ้ย บอกเมื่อทุกคนให้ตามเด้อเรียกตัวนี้ตัวนี้
ครับ
ครับผม
แม่นบ่แม่บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถือกหลายอยู่ดิ
ครับ ครับ
ถือกหลายอยู่58นะเลขบนนะ
อ่ะครับผมนี่คือ
งวดวังหัน
แม่นางเพิ่นก็เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา เคยสามตัวแตกครับพี่น้อง FC เอางวดนี้ นะครับ
มันก็สิหลายตัวออกไปตัวปล่อย
เอาพี่น้อง FC นะครับ
เอาก็เอาตัวที่ชนกันตัวนั้นเนี่ย
เลขแม่นางเงินล้านนะครับ
มันชนกันอยู่หันก็มีเนี่ย
งวดประจำวันที่ 17 นะครับมกราคม
โซนแมน
ครับ
เนาะเด่นบน
โซน
9 กับ 4 เด่นเก่ามันแห้งบ่แม่
อืม
ครับ เด่นล่าง0บ่
จ้ะ
ครับ เอาชุดจับคู่ของแม่นางนะครับก็ แม่นางก็เน้นให้4 94นะครับกับ 48 นะครับพี่น้อง FC
อันนี้เสียงแว่ๆอยู่มากครับ มากครับพอเส้นได้ดีแล้วพี่น้องเนี่ย
ครับ ฝากเด้อพี่น้อง FC ทางช่องใหญ่
<laughs> โอ้ยอย่าฝากตัวใหญ่นะให้หนัก
ได้ยินชื่อเสียงเรียกน้ำก็เลยมาไกลคักเด้อมาจาก
ครับผม โอ้
เจ้าอยู่ไส
กุมภาวะเนี่ย
บ่แม่นธรรมดาที่แม่นางนี่
ครับ
เคยให้เลขมานี่
มัน2 ปีแล้วดิ
กี่งวดจนลืม
ครับ
กูดิ
2 ปี
หาพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็
ครับ 2 ปีกว่าแล้วนะแม่เนาะให้เลขมาอยู่นี่
แม่น 2 ปีกว่าแล้ว
นะครับเอาขอบคุณขอบคุณแม่นางหลายๆครับผม
ครับขอบคุญขอบคุณครับเนี่ย
จ้าจ้า จ้า